ช่องคชโหรานะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงชาวราศีตุลว่าผลกระทบจะเป็นอย่างไรในเดือนพฤษภานี้เมื่อตรีเทพยกทั้ง3ดวง ชาวราศีตุลนะครับ ในระยะเวลาปีครึ่งที่ผ่านมาพระราหูนะครับ พระราหูตัวนี้ อยู่ที่ราศีมีนเป็นภพอริ ดังนั้นในปีครึ่งที่ผ่านมาชาวราศีตุลจะพบกับอุปสรรค ความติดขัดความไม่ราบรื่น อยู่ดีๆก็เป็นอุปสรรคก็มี หรือมองเห็นอุปสรรค ความไม่ราบรื่นอยู่แล้วแต่ก็ยังจำเป็นจะต้องไป อย่างเช่นฟ้าครึ้มฝนตกหนักเห็นอยู่เลยมืดสลัวไปทั่วแต่ก็จำเป็นจะต้องออกจากบ้านไปให้ได้ ไปผจญตรงนั้นนะครับติดขัดอยู่เป็นเวลานาน แต่ว่าในวันที่5พฤษภานี้นะครับพระราหูจะย้าย หรือยกนี่นะครับจากราศีมีนเข้าราศีกุมออกจากภพอริมาเข้าภพปุตตะ เรื่องความลำบากยากเข็นอะไรก็ตามอุปสรรคอะไรก็ตามที่มันมัวมัวเทาเทาหายไปมันกลายเป็นเปลี่ยนใหม่ เป็น พระราหูเข้าเรือนตัวเองแข็งแรงมาก จะมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มีแนวคิดมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้น แต่ว่าไอเดียทั้งหลายเหล่านั้นน่ะเป็นไอเดียที่ จะต้องมีส่วนที่มันไม่ถูกต้องปนอยู่ด้วย คำว่าไม่ถูกต้องน่ะมันมีทั้งไม่ถูกต้องตามกฎหมายเช่น การ ขายเหล้าขายบุหรี่ไม่ตรงเวลา หรือการทำบัญชีสองเล่มนะครับ ท่านจะได้ ท่านชาวราศีตุลเนี่ยพระราหูเข้ามาที่เนี่ย ระหว่างที่เขาเข้ามาเนี่ย พระเสาร์ยังอยู่ที่นี่นะครับ เพื่อนรักกัน คุยกันเลยสองคนคุยกันเลยเอาคือจะทำจะร่วมจะคุยกันเรื่อง ร่วมกิจการอันใหม่นะครับกิจการนั้นจะเป็นกิจการที่ลงทุนเยอะลงทุนมากภาพที่มองเห็นจะใหญ่ผลประโยชน์ตอบแทนก็จะมาก แล้วก็จะมีหน้ามีตาในสังคมแต่อย่างไรก็ตาม มันมีความไม่โปร่งใสซ่อนอยู่ในนั้นด้วยนะครับ หลังจากที่พระราหูมาอยู่ตรงนี้สักพักเดียวนะครับ พระเสาร์ย้าย แต่ว่าก่อนพระเสาร์จะย้ายพระพฤหัสย้ายก่อน เรามาพูดถึงพระเสาร์ย้ายก่อนนะครับ พระเสาร์ย้ายวันที่19พฤษภานะครับ หลังจากที่พระราหูเข้ามาคุยกับพระเสาร์สนุกสนานพอแล้วพระเสาร์ก็ย้ายออกไปปึ๊บ เพราะฉะนั้นงานที่คุยกันไว้มันจะค้างเติ่งนะครับ ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์เนี่ยมันจะเป็นแค่ความคิดเพราะว่าพระราหูยังเป็นเงาอยู่ยังเป็นธาตุลมมีแต่ลมปาก พระเสาร์ตัวทำงานนู่นเดินไปอยู่ในภพอริ ไปทำความ ไม่ราบรื่นอุปสรรคติดขัดช้านานให้กับชาวราศีตุลเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลจะมีเรื่องอุปสรรคที่เกิดขึ้นที่ ลำบากทีเดียวทำไมลำบาก เพราะว่าพระเสาร์ไปนั่งทับอยู่ในภพอริ นะครับและเจ้าเรือนอริคือพระพฤหัส เป็นเจ้าเรือนสหัชชะด้วย ดังนั้นมันจะต้องเกี่ยวกับหนี้สินแน่ๆเลย นะครับ หลังจากที่พระเสาร์มาอยู่ที่นี่ได้3 เดือน พระเสาร์ก็เดินย้อนกลับมาหาพระราหูอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้จะมาอยู่กับพระราหูนาน6 เดือน ตอนที่พระเสาร์ย้ายไป3 เดือนเนี่ย เคว้งคว้างเชียวพระราหู ไอเดียตะกี้เนี่ยติดอยู่นะ พอพระเสาร์กลับมาละดีดาเลยทีนี้ลงมือทำ ท่านที่เป็นชาวราศีตุลนะครับ ท่านก็จำที่ผมพูดไว้นะครับพอท่านพระเสาร์ย้ายกลับมาหาพระราหูนะครับ ทำเลยลงมือลุยสิ่งใหม่ๆที่คิดแม้ว่ามันจะเป็นสีเทาๆนะครับ ทำเว็บโป้เว็บพนันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าให้ทำเลยท่านมีเวลา6 เดือน ทำเลย และหยุดชะงักให้ทันนะเพราะว่าพระเสาร์จะยกกลับไปอยู่ที่ภพอรินาน2 ปีครึ่ง ตอนนั้นแหละปัญหาอีกปัญหาหนึ่งจะถาโถมใส่ ชาวราศีตุล ปัญหานั้นมาจากพระเสาร์และพระพฤหัสคืออะไรก็มาดูพฤหัสย้ายนะครับ พระพฤหัสก่อนย้ายนี่นะครับเป็นเวลาปีหนึ่งมาแล้วพระพฤหัสอยู่ในภพมรณะของชาวราศีตุล พฤหัสเนี่ยเป็นอริสหัชชะหนี้สิน <coughs> เป็นเรื่องการติดต่อการเปลี่ยนแปลง การปรับปรุงหรือ อะไรก็ตามที่เป็นโรคที่มันเป็นประจำตัวนะครับ มันพัฒนา กลายเป็นโรคที่ ร้ายแรง มีอันตรายร้ายแรงนะครับ เจ้าชะตาราศีตุลเนี่ยจะเจ็บไข้ได้ป่วยเยอะ มีหนี้สินกองพเนินเทินทุกข์ ก็ไม่ใช่สิพเนินเทินทึก เต็มหัวเลยไม่รู้จะทำยังไง อย่าตกใจมากนะครับเพราะพระพฤหัสย้ายครั้งนี้นะครับออกจากภพมรณะมาเข้าภพสุภะครับ แม้ว่าจะเป็นหนี้สินก็จะได้รับการแก้ไขจะได้รับการบรรเทาผ่อนปรน จะมีผู้มาช่วยเหลือ จะมีผู้ยื่นมือยื่นความคิดมาช่วยเหลือนะครับ ให้ท่านสามารถผ่านพ้นหรือแก้ไขปัญหาการเงินนั้นหรือโรคร้ายที่ท่านเกิดเป็นขึ้นมานี่นะครับจะได้การรับการรักษาพยาบาลที่ถูกต้อง ไม่ได้หมายความว่า <coughs> ที่ผ่านมาไม่ได้รักษานะครับ แต่ว่าที่ผ่านมาตลอด1 ปีเนี่ยรักษาเนี่ยแต่ไม่เห็นผล มันมาเห็นผลหลังจากพระพฤหัสย้ายเข้าราศี มิถุนภพสุภานี่เอง สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดที่ผมบอกนี้จะเกิดขึ้น กับชาวราศีตุลนี้นะครับ ในเดือน พฤษภานี้แหละอีกไม่กี่วัน ท่านทราบแล้วก็เตรียมตัวตั้งรับนะครับ ผมมีคำแนะนำว่าอย่าลืมไป set zero นะครับ เปิดคลิป set zero ที่ผมมี แล้วก็ลองไปทำตามดูนะครับ จะช่วยแก้ปัญหาได้มากทีเดียว ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดี